ขอเรียนเชิญคุณ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องวิญญาณของเรายังตื่นอยู่เอเมนไหมคะ เอเมนทุกคนตื่นเต้นนะคะที่จะเข้ามาแสวงหาพระเจ้าด้วยกัน เอเมนฮาเลลูยา เวลานี้ให้เราสงบใจของเรา ที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ขอให้เป็นเวลาที่หัวใจของเรา จิตวิญญาณของเราหิวกระหายพระองค์ ต้องการพระเจ้ามากขึ้น มากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา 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 โอ้ไฟพระวิญญาณ ฮาเลลูยา พี่น้องเราลุกขึ้นดีไหมคะเราลุกขึ้นโอ้ที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน โอ้เพื่อชีวิตของเราทุกคนนั้น ฮาเลลูยากระหายหาพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชีซัส ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลู ยา โอ้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประชากรของพระองค์ โอ้ที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ขอเสด็จเยี่ยมเยียนโอ้เสด็จเยี่ยมเยียนลูกๆของพระองค์ด้วย ฮาเลลูยา เยซู โอ้ ทรงประทับที่นี่เถิดพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยาพระวิญญาณพระเยซู ฮาเลลูยาแล้วก็หายพระองค์พระเจ้า โอ้เราอยากพบพระพักตร์พระองค์พระบิดา ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา โอ้ทรงเคลื่อนลงมาเถิดพระองค์เจ้าโอ้สัมผัสและแตะต้องหัวใจของเราทั้งหลาย ฮาเลลูยา โอ้ปลุกวิญญาณของเราเถิดพระองค์ปลุกวิญญาณของลูกของพระองค์ขึ้นมาฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา โอ้ทุกดวงจิตวิญญาณโอ้ทุกดวงจิตวิญญาณวันนี้โอ้จะกระชุ่มกระชวยขึ้นโอ้กระปี้กระเป๋าเมื่อมาหาพระเจ้า โอ้ทุกคนจะตื่นเต้นเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้าฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา โอ้เชื่อดาพระเจ้าแต่สัมผัสเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้เชื่อดา ปลดเปลื้องประชากรของพระองค์พระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา โอ้เชื่อดา โอ้พระองค์ให้เราทั้งหลายแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนโอ้และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้โอ้ให้เราแสวงหาน้ำพระทัยพระองค์โอ้ได้สุดใจของเรา เยซู ฮาเลลูยา โอ้พระวิญญาณทรงเคลื่อนเถิดพระองค์เจ้าโอ้เคลื่อนตามพระทัยพระองค์เถิด โอ้แต่สัมผัสพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพี่น้องให้เราสารภาพบาปในชีวิตของเราโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยามีอะไรในชีวิตของเราโอ้ขอพระเจ้าทรงยกโทษบาปผิดทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะโอ้เราจะไม่เพิกเฉยต่อพระคุณพระองค์อีกต่อไปพระเจ้าขอการทรงชำระเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ชำระประชากรของพระองค์วันนี้พระองค์โอ้ให้สะอาดฮาเลลูยาโอ้ให้บริสุทธิ์ฮาเลลูยาโอ้ ชีวิตบริสุทธิ์บริสุทธิ์ต่อเฉพาะพระพักตร์พระองค์ฮาเลลูยาขอการยกโทษอภัยบาปทั้งสิ้นพระองค์เจ้าฮาเลลูยา เยซู จีซัส โอ้ชำระเราทั้งหลายพระองค์โอ้ชำระล้างเราทั้งหลายด้วยพระโลหิตของพระเจ้าโอ้และด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์พระเจ้าขอไฟเทลงมาพระบิดาเจ้าค่ะโอ้เผาผลาญความบาปผิดทั้งสิ้นพระองค์เจ้าโอ้ไม่ว่าจะเป็นนิสัยเก่าของเราตัวเก่าของเราพระเจ้าค่ะโอ้เชดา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 เยซู โอ้ชำระชำระชำระโอ้ชำระทุกโอ้ชีวิตของเราที่อยู่ที่นี่โอ้และประชากรของพระองค์โอ้พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านพระเจ้าขอการทรงอภัยโทษทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะ เยซูโอ้ ชำระชำระ เยซูโอ้ บริสุทธิ์บริสุทธิ์โอ้เช เยซูโอ้พระโลหิตของพระเจ้าโอ้ชำระประชากรของพระองค์ให้สะอาดพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา เยซู โอ้ ฮาเลลูยา เครื่องสัมผัสผ่านพระองค์เจ้าค่ะโอ้แตะสัมผัสลูกๆของพระองค์ที่เข้าเฝ้าพระองค์โอ้ โอ้มีพระเจ้าเดียวมีพระเจ้าเดียวที่ยกบาปเราได้โอ้พระเยซูผู้ทรงตายไถ่บาปให้เราฮาเลลูยา เยซูพระองค์ผู้เดียวฮาเลลูยาโอ้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าฮาเลลูยา โอ้อภัยเถิดพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา อภัยโทษ Jesus Jesus ทะลวงดวงใจของเราโอ้ทะลวงทุกดวงจิตวิญญาณที่เข้าเฝ้าพระองค์ฮาเลลูยา ไม่มีอะไรปิดซ่อนเร้นพระเจ้าได้โอ้เชดา พระเจ้าฮาเลลูยา โอ้เยซูเยซู พระเจ้าฮาเลลูยาช่วยเหลือเราทั้งหลายพระเจ้าที่เรานั้นจะหลุดออกมาโอ้จากคุกมืดทั้งหลายพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้หลุดออกมาจากโซ่ตรวนพันธนาการโอ้เชดา เยซูโอ้เชดา เยซู ฮาเลลูยาเฮเยซู โอ้เราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่พระเจ้าชีวิตใหม่ฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะโอ้ใจใหม่ใจใหม่ฮาเลลูยา เพื่อเราจะรับการเจิมโอ้พระเจ้าโอ้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่แล้วการเจิมของพระเจ้าจะเทล้นลงมาฮาเลลูยา เยซูฮาเลลูยา เยซู เยซูเยซูเยซู ฮาเลลูยา เทลงมาโอ้ พระเจ้าเทความรักของลงมาแรงขึ้นพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา เยซูให้ลูกของพระองค์นั้นดำเนินตามน้ำพระทัยพระองค์มากขึ้นพระเจ้าค่ะโอ้ เห็นหัวใจของพระเจ้ามากขึ้นด้วยฮาเลลูยา เยซูรับรู้พระเจ้าได้โอ้เชดา เยซูขอทรงสำแดงและเปิดเผยพระองค์เจ้าค่ะสอนทางเราด้วยพระองค์สอนวิธีทางลูกของพระองค์มากขึ้นด้วยพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาเพื่อเราจะไม่หลงออกไปจากทางของพระเจ้าได้โอ้พระเจ้าโอ้ช่วยเหลือลูกของพระองค์เถิดพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา เยซูเยซูเยซู ฮาเลลูยาเยซู ฮาเลลูยา โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าโอ้พระองค์ทรงเป็นความจริงโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระองค์ทรงเป็นความจริงเป็นทางนั้นและเป็นความจริงพระองค์มีทางเดียวเท่านั้นที่เราจะได้รับความรอดคือมาทางพระเยซูพระเจ้าลูกๆของพระองค์อยู่ที่นี่ต้องการพระองค์มากขึ้นพระเจ้าค่ะที่พระองค์จะชี้ทางเราพระองค์นำทางเราไปพระองค์เจ้าค่ะ เยซูโอ้แสงสว่างพระองค์ทรงเป็นแสงสว่าง เยซูฮาเลลูยาเปิดตาใจเราขึ้นพระองค์เจ้าเปิดหัวใจของเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่มากยิ่งขึ้นพระเจ้าค่ะโอ้ที่เราจะเห็นการงานพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ฮาเลลูยาเยซูฮาเลลูยา เยซูโอ้ พระเจ้าทรงเคลื่อนไหวเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ให้หัวใจของเราทั้งหลายโอ้หัวใจของเราทั้งหลายรู้จักน้ำพระทัยพระองค์มากขึ้นด้วยพระเจ้าโอ้เปิดเผยและสำแดง เปิดเผยและสำแดงฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยาพระองค์ทรงกระทำเถิดพระองค์เจ้าค่ะทรงกระทำในชีวิตของเราทั้งหลาย โอ้ลูกๆของพระองค์ยอมจำนนต่อพระเจ้า ยอมจำนนต่อพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะ โอ้เพราะเรายังเห็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเจ้าโอ้ขอยอมร่วมมือกับพระองค์มากยิ่งขึ้นโอ้และเป็นเพียงแค่ภาชนะ โอ้เป็นอุปกรณ์ของพระองค์เท่านั้นฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยาเยซู ขอพระองค์เมตตาขอพระองค์ทรงเมตตาลูกของพระองค์ที่อยู่ที่นี่เถิดพระองค์เจ้าค่ะ ทะลุทะลวงทะลุทะลวงทุกดวงจิตวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาโอ้ทุกคนจะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาร่วมมือกับพระเจ้าโอ้รับชัยชนะร่วมกับพระเยซูที่กางเขนโอ้ฮาเลลูยาพระเยซูทำสำเร็จแล้วโอ้เราจะร่วมมือกับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาเยซู ฮาเลลูยาพระเจ้าให้เรี่ยวแรงกำลังลูกของพระองค์โอ้ทุกคนจะโบยบินเหมือนนกอินทรีทุกคนจะแข็งแกร่งขึ้นพระองค์เจ้าค่ะรับชัยชนะจากพระเจ้าโอ้รับชัยชนะจากพระเจ้าฮาเลลูยา เยซูฮาเลลูยาเย ซู เราสรรเสริญพระองค์ โอ้สรรเสริญพระองค์พระเจ้าโอ้ทุกคนโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูชนะแล้วพระเยซูชนะแล้วฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ พระเยซู โอ้เยซูเยซูเยซูโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้าโอ้ผู้ทรงเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่เป็นแม่ทัพที่เกรียงไกรโอ้พระเยซูโอ้ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้าเรามอบชีวิตให้พระองค์ผู้เดียวฮาเลลูยาผู้เดียวเท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะโอ้สรรเสริญพระเจ้านมัสการพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้คือความจริงพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราพระเจ้าอยู่กับเราฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนเราสรรเสริญพระองค์พระเจ้าเอเมนเราสรรเสริญพระองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระองค์วันนี้เราจะนมัสการพระเจ้าให้สุดใจสุดจิตสุดใจของเราและสุดกำลังความคิดเพราะพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่สูงสุดพี่น้องเรานมัสการพระเจ้าฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า